ความลับของความสำเร็จ เมื่อความอดทนเจอกับโอกาส ใครบ้างที่ไม่รู้จักคุณย่าอุไรวรรณดังกระแสสื่อที่ไม่เคยหยุดยั้งแต่คุณรู้หรือไม่ว่าเบื้องหลังความสำเร็จนั้นซ่อนอยู่เรื่องราวที่น่าประทับใจของชีวิตสมัยเด็กของลูกชายน็อตวิศรุตที่ไม่ใช่แค่เรื่องของความร่ำรวยแต่เป็นเรื่องของความอดทนการต่อสู้และการเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างไม่หยุดนิ่ง แล้วคุณรู้ไหมว่าน็อตเคยนั่งรถเมล์เลยไปสุดสายถึงหมอชิต ใช่แล้วคุณย่าอุไรวรรณเปิดเผยในรายการ 3 แซ่บว่าในสมัยเด็กน็อตต้องนั่งรถเมล์สายสามกลับบ้านจากโรงเรียนเองบางทีถ้าหกโมงเย็นยังไม่ถึงบ้านอากงจะโวยวายและบางทีเขาก็นั่งรถเมล์เลยไปสุดสายถึงหมอชิตซึ่งเป็นเรื่องที่น่าประทับใจว่าเด็กน้อยคนหนึ่งต้องเผชิญกับความท้าทายแบบนี้แต่ก็เติบโตมาเป็นบุคคลที่ประสบความสำเร็จอย่างน็อตวิศรุต และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่ของคนไม่เคยคิดถึงคุณย่าอุไรวรรณไม่ได้เป็นแค่แม่ที่ดูแลลูกแต่เธอยังเป็นผู้หญิงที่ต้องต่อสู้กับชีวิตอย่างหนักเหนือกว่าเธอเคยเล่าในรายการว่าเมื่อก่อนเธอเป็นคนที่พูดไม่เก่งขี้อายแต่เมื่อมีครอบครัวเธอต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเธอต้องเรียนรู้วิธีพูดเพื่อเรียกลูกค้าซื้อของมาขายหน้าร้านและรับซ่อมเตารีดหม้อหุงข้าวด้วยตัวเองเธอต้องเป็นคนที่แข็งแกร่ง เพื่อคุมคนคุมลูกน้องให้ได้ แต่ทำไมเราถึงควรเรียนรู้จากเรื่องราวนี้เพราะมันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากความโชคดีแต่มาจากความอดทนการต่อสู้และการเปลี่ยนแปลงตนเองอย่างไม่หยุดนิ่งคุณย่าอุไรวรรณพิสูจน์ให้เห็นว่าถึงแม้ในอดีตเธออาจจะเป็นคนที่พูดไม่เก่งแต่เธอก็สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพื่อให้สามารถดูแลครอบครัวและสร้างธุรกิจของตัวเองได้ และนี่คือคำถามที่น่าสนใจว่าเราสามารถเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของคุณย่าอุไรวรรณได้บ้างคุณคิดว่าความอดทนและการต่อสู้เป็นสิ่งสำคัญในชีวิตหรือไม่หรือคุณคิดว่ามีปัจจัยอื่นๆที่สำคัญกว่าขอเชิญทุกคนมาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมและการติดตามข่าวสารล่าสุดอย่าลืมติดตามเราได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงค็อกอินไซต์ X Twitter Sound เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงค็อกอินไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช ธีแบงค็อกอินไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แชนแนล สแลช ยู เอส ห้า ที สอง เอ็กซ์ จี อ่านข่าวต้นฉบับ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ธีแบงค็อกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช ไลฟ์สไตล์ สแลช เอนเตอร์เทนเมนต์ สแลช หนึ่งห้าหกเก้าสามแปดแปด สแลช